อาจารย์ทำคอหน้ากลัวไปไหน
จากคราวที่แล้วนะครับที่เราทำการติดตั้ง โปรแกรมที่ชื่อว่า NodeJS เนาะเวลาเราติดตั้งเราก็ใช้
เราทำไม
ตัวดาวน์โหลด นะครับตัวดาวน์โหลดจากตัว เว็บไซต์ของมันนะครับ ปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 16.13 นะครับหลังจากเราติดตั้งแล้วนะครับ <coughs> เราก็สามารถทำการทดสอบนะครับว่ามันมีการติดตั้งสำเร็จ แล้วหรือยังนะครับโดยการพิมพ์ node -v นะครับ ถ้าพิมพ์แล้วนะครับมันตอบกลับมาเป็นเวอร์ชัน นะครับที่ติดตั้งลงไปก็แสดงว่าตัว NodeJS ตรงนี้ทำงานอยู่นะครับ ก็ นะครับจากนี้ก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์เนาะสร้างโฟลเดอร์วิธีการสร้างโฟลเดอร์ก็ง่ายๆนะครับหาที่ว่างๆสักที่หนึ่ง นะครับอาจจะสร้างโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวา new folder ขึ้นมานะครับแล้วก็ อันนี้ทบทวนของเก่าอยู่ครับ อันนี้ก็จะตั้งเป็นชื่อโปรเจกต์สมมุติว่าชื่อโปรเจกต์เราจะชื่อว่า เว็บ1นะครับแบบนี้ นะก็จะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่าเว็บ1นะครับแล้วก็เข้าไปข้างในมันจะเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆอยู่ นะครับจากนั้น นะครับเราจะทำโฟลเดอร์นี้นะครับให้เป็นโฟลเดอร์ ที่ใช้ในการรัน ภาษา NodeJS ได้นะครับเราก็จะใช้ตัว cmd เนี่ยเข้าไปยังตำแหน่งที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ cd web 1นะครับ ตรงนี้ก็นะเป็นโฟลเดอร์ที่เปล่าๆนะครับ เวลาเราจะ สร้างโฟลเดอร์ให้เป็นโฟลเดอร์ node นะครับสร้างให้เป็นโฟลเดอร์ node เราทำไงนะ
มองไม่เห็น
คราวที่แล้ว
node V เหรอ node
npm init นะ พิมพ์ npm init
อ๋อเหมือนใช่ไหม
คราวที่แล้วทบทวนของเก่านะครับอันนี้ทบทวนของเก่าเดี๋ยวขยายฟอนต์ให้นิดนึง ฟอนต์24พอไหม เหมือนไม่ขยายเลย
เขา ถาม npm เว้นวรรค init npm เว้นวรรค
ใหญ่ละใหญ่ละ
อีก
นะครับ npm init นะ init
มองไม่ค่อยเห็นเลย
ตำแหน่งโฟลเดอร์นะครับของเรามันก็จะนะครับสร้าง เขาเรียกว่าสร้างไฟล์แพ็กเกจ ให้เรานะครับคำสั่งนี้จะใช้สำหรับสร้างไฟล์แพ็กเกจนะครับ
ฟ้าไม่เก่ง
ทีนี้มัน detect แล้วเจอคำว่าเว็บ1เป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับ มันก็เลยคิดว่า โฟลเดอร์โปรเจกต์นี้ชื่อว่าโปรเจกต์เว็บ1แน่นอนเลยนะครับ มันก็ใส่ให้เรามา
แบบลอง
แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับก็ได้ นะครับ แต่ถ้าใช่ก็ enter ผ่านก็ได้นะครับ
ใช่
แล้วก็มันจะ detect เจอเวอร์ชันให้ใส่ให้เป็น 1.0.0 เพราะว่ามันยังไม่เคยมีมาก่อน นะครับ เราก็ใช้ 1.0.0 ไปก็ได้นะครับ description คือรายละเอียด
เราก็ไม่เห็นใช่ไหม
นะครับ
Enter
test
S
node js
Enter Test
test node js web อันนี้คือรายละเอียดที่เราอยากจะใส่เข้าไปนะครับ เป็น รายละเอียดของโฟลเดอร์นี้นะครับ ใส่อะไรก็ได้ จริงๆ ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ entry point <coughs> คือไฟล์เริ่มต้นนะครับ ที่จะให้มันไป start โดยปกติค่า default นะครับ ของไฟล์เริ่มต้นเนี่ยจะชื่อว่า index.js นะครับ แล้วก็ enter ผ่านเลยนะครับ
Test NodeJS อะไรคะเว็บ
Description นี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ใช่ไหมเว็บ N
แล้วก็ test command นะครับ test command เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะ enter ผ่านไปเลย
เว็บหนึ่ง ไม่มันขึ้นมาเอง
Git repository
ก็ ปล่อยมันก็กดผ่านไปเลย
นะครับ
แล้วมันก็รอด
Git repository ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปใช้งาน
Enter มา
GitHub นะ เรายังไม่มีเราก็ enter ผ่านก็ได้นะครับ keyword จะมีผลกับการค้นหาโปรเจกต์อะไรพวกนี้ใน Git นะครับ ไม่มีก็ enter ผ่านเลยครับ author คือผู้สร้างผู้เขียนนะครับผู้ผลิต นะครับ
อันนี้ก็ใส่เป็นชื่อเราได้ใช่ไหม
ใส่เป็นชื่อเราก็ได้นะครับ License นะครับปกติแล้ว License มันจะ default มาให้เป็น ISC
ISC
นะเป็นสนธิสัญญาOpen Source เนาะเราก็ใช้ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ Enter ไป
keyword อะไรวะ
นะครับ เสร็จแล้วก็ยืนยัน
keyword ข้าง about ชื่อเรา
นะครับยืนยันทีหนึ่งปึ้ง
auto ดีกว่าไม่ about ชื่ออะไรดี ไม่รู้อ่ะ
<coughs> ทีนี้พอได้แล้วนะครับ พอผ่านการ npm init แล้วตรงเนี้ยนะครับ มันจะสร้างไฟล์แพ็กเกจให้เรา 1 ไฟล์
เออ
นะครับไฟล์แพ็กเกจไฟล์นี้นะครับ ชื่อว่า package.json
แล้วก็ enter ใช่ไหม Yes
ข้างในไฟล์นี้นะครับ จะประกอบไปด้วย
enter แล้วก็ ที่มันถามว่าให้กด yes อะไรมันก็ตอบ yes ไป Yes โอเค
เดี๋ยวใช้ Notepad เปิดฮะ
แต่เป็น user ใช่ไหม แล้วเข้าไป
ข้างในไฟล์ก็จะเป็นค่า config นะครับ ที่เราตอบไปเมื่อกี้นะครับ
อาจารย์ไฟล์เราจะอยู่ใน
มันจะสร้างไฟล์ในโฟลเดอร์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา
รู้ไหมว่าของหนูไปสร้างไว้ไหน ไปสร้างไว้ user อะ
ก็อยู่ที่ว่า cursor ของเรานะครับ เราโฟกัสอยู่ที่ตำแหน่งไหน
ไฟล์ใช่ไหม
นะมันก็ไปสร้างไว้ตรงนั้น
Enter keyword enter อาจารย์หนูไม่เห็นมีไฟล์ชื่อเดียวกับอาจารย์เลย เปิดหนูเปิดสมมติว่าไฟล์หนูสร้างไว้ชื่อ Lenovo ใช่ไหมคะพอเปิดเข้ามามันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เรียน
Error not set
ผิดอันหรือเปล่า
อ่ะเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมอีกรอบหนึ่งไหม เอาใหม่ไหม
อันนั้นน่ะอันนี้ที่มันขึ้นคืออันที่อาจารย์ให้ไปก๊อป